สวัสดีครับวันนี้ Maxnews จะมารายงานข่าวเด็ดข่าวร้อนรอบวันนะครับ นายกประยุทธ์ชี้หนี้ครูมีปัญหาแค่ 3% นอกนั้นมีการผ่อนชำระอยู่นะครับ เมื่อวันที่ 9 ธันวาคม 2558 ที่ทำเนียบรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและหัวหน้าคสช.กล่าวภายหลังการประชุมครม.เรื่องการแก้ปัญหาหนี้สินของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาประมาณ 400,000 รายรวมจำนวนกว่า 2 ล้านล้านบาทว่าหนี้สินครูที่มีปัญหามีเพียงร้อยละ 3 นอกนั้นมีการผ่อนชำระอยู่ ว่าไปเป็นเครื่อง อย่าไปเป็นเครื่องมือให้คนบางประเภท หายกหนี้ให้รัฐบาลจะเอาเงินที่ไหน มาจะให้ขึ้นภาษีไหมส่วนที่จะให้มีการรวบรวมครู แล้วตั้งกระทรวงขึ้นมาตนไม่สนใจถ้าอยากทำก็ไปทำไปนะครับ ทำวันข้างหน้า พลเอกประยุทธ์กล่าวต่อว่าวันนี้ตนต้องการให้รัฐมนตรีและปลัดกระทรวงทำงานร่วมกับ5ส่วนราชการให้ได้จากการประเมินมีปัญหาหมดถือกฎหมายคนละฉบับแล้วจะทำงานปฏิรูปการทำงานได้ไหมรัฐมนตรีต้องรับผิดชอบจึงต้องเรียกรัฐมนตรีทุก คนมาหารือร่วมกันเพื่อให้เกิดการบูรณาการไม่อย่างนั้นก็ติด กฎหมายของแต่ละกระทรวงนะครับ ทำไม่ได้สักอย่างวันนี้ตนบอกให้ข้าราชการทุกกระทรวงปรับตัวเองใหม่ทั้งหมดจะทำงานตามแผนโครงการและงบประมาณที่มีในกระทรวงไม่ได้ต้องเอากระทรวงอื่นมารวมด้วยอย่างเรื่องการขยายสนามบินเปิดด่านหรือขยายถนนที่ผูกพันกับหน่วยงานอื่นก็ต้องมาคุยกัน ผู้สื่อข่าวรายงานว่าช่วงเช้านายสมคิดหอมเนตรนักวิชาการอิสระพร้อมด้วยกลุ่มเครือข่ายภาคประชาชนต่อต้านคอร์รัปชันและเครือข่ายข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาที่เป็นหนี้สินวิกฤต 15 คน เข้ายื่นหนังสือถึงพลเอกประยุทธ์ที่ศูนย์บริการประชาชนสำนักงานปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีโดยผ่านนายพันศักดิ์เจริญผอ.ส่วนประสานมวลชนนะเพื่อติดตามความคืบหน้าการบริหารจัดการหนี้สินครูและบุคลากรทางการศึกษาที่มีปัญหาวิกฤตหลังยื่นหนังสือไปเมื่อวันที่ 14 กรกฎาคมที่ผ่านมานะครับโดยเสนอให้มีการปรับโครงสร้างหนี้ลดอัตราดอกเบี้ยจาก MLR ร้อยละ 7.5 เหลือร้อยละ 3.5 ถึง 4 ทั้งระบบธนาคารและสหกรณ์ออมทรัพย์ ในขอบเขตทั้งประเทศระงับการฟ้องร้องหรือบังคับคดีครูจำนวน 33,000 ราย และให้จัดตั้งหน่วยงานกลางหรือธนาคารแห่งใดแห่งหนึ่งหรือตั้งธนาคารครูไทยขึ้นมาใหม่ หรือธนาคารเพื่อบริหารจัดการหนี้สินข้าราชการครูทั้งระบบแต่ขณะนี้ยังไม่มีความคืบหน้าส่วนงานที่รับผิดชอบกลับออกข่าวและสำรวจที่จะฟ้องร้องข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษานะครับ